สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องที่รักอีกแล้วนะคะวันนี้น้องที่รักจะมาเล่านิทานเรื่องหมาป่า กับลูกแกะค่ะยังไงนะคะก็ไปฟังกันเลย ขณะเมื่อหมาป่ากำลังกินน้ำอยู่ที่ ต้นลำธารแห่งหนึ่ง แลเห็นลูกแกะเดินทอ งอทองไม่ถูกทอด
มันไม่โทรที่ไหนล่ะนั่นน่ะ
ไม่เอกทอด
ท่องเดินท่องน้ำ
ท่อง เดินท่องน้ำมาแต่ไกล หมาป่าตั้งใจว่าจะจับ กินเสีย แต่เมื่อจะกินคิดว่าจะต้องทำให้ลูกแกะ เห็นความ ชอบ
ชอบธรรม
ชอบธรรม ชอบธรรมของตนเสียก่อน เมื่อคิดดังนั้นแล้ว ก็ตรงเข้าไปด่าลูกแกะว่า อ
เอ็ง
เอง
นี้
นี้ชาติชั่ว เองนี้ชาติชั่ว เอง เอง ทอถอถือ
อ่า ถือ
ถือดีอย่างไร จึงมา กวนน้ำ กิน ของข้า ให้ขุ่นเป็น ตาโอมอตม
อ่า เป็นตม
ตม ไป ดังนี้ ลูกแกะตกใจ ร้องตอบไป โดย ชื่อเหรอ
อืม
ชื่อว่า ท่านจะ
ไม่ใช่มันเป็นซอโซ่เหรอลูก ไม่ใช่ชอช้างนะแม่ดูอีกทีละ
สื่อ
ซื่อ ร้องตอบไปโดยซื่อ
ซื่อ ร้องตอบไปโดยซื่อว่า ท่านจะว่าข้าพเจ้า กวนน้ำกินของท่าน ให้ขุ่นอย่างไร ถูก เพราะน้ำในลำธารนี้ไหลจาก ท่าน มายังข้าพเจ้า หาหา
หา
หาได้ไหลจากข้าพเจ้าไปยังท่านไม่ หมาป่าก็แกล้งหาความต่อไปว่าเอาเถิดถึงเอ็งจะไม่ได้ทำน้ำขุ่นวันนี้เมื่อปีปออีปี
อ่า ปออีป
เมื่อปีกลางนี้
ี ไม่ใช่กลางลูก ไม่ใช่งองูนะ อันนี้ยอยักษ์นะ
เมื่อปี
ปีอะไร
เมื่อ เมื่อมีกอรออางยอกลาย
อ่า เมื่อปีกลายนี้
เมื่อปีกลายนี้เองก็ได้ด่าว่าข้าหนักหนา
อ่า
ลูกแกะตัวสั่นร้องตอบไปว่า
พุทโธเอ๋ย
พุทโธเอ๋ยเมื่อปีกลายนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เกิดมาเห็นเดือนเห็นตะวันเลย
เลย
หมาป่าตอบว่าเอาเถิดนะ
ไม่ใช่หนานะลูก
เอาเถิดนะ
อ่า เอาเถอะน่ะ
เอาเถิดนะอ่ะเอาเถิดนะ
อ่า
ถึงเอ็งไม่ได้ด่าข้าพ่อของเอ็งก็ด่าข้าเอ็งมีความผิดเหมือนกันจะมาแต่ล้อแต่
อ่า ดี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  จะมาอะไรเอ่
จะ
ย
มาต่อล้อต่อเถียงกันทำไม
อ่า
ว่าแล้วก็ตะกุบลูกแกะ
ไม่ใช่ตะกรุบลูก ไม่ใช่กอไก่นะ
เอ้า
อ่านดีๆสิ
คอรออุบอครุบ
เออ ตะครุบ
ตะครุบตะครุบลูกแกะกินเป็นอาหารนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านิสัย
ไม่ใช่นิสัยลูก
นิอะไร
มันตัวอะไร
วิ
เออ วิสัย
สัยพาง
พออาลอ พา ล
พาน
วิสัยพาล
วิสัยพานยออมยอไม่โทย่อม
ไม่ใช่ไม่โทนี่ไม่เอก
ไม่เอก
เอ รู้สึกว่าวันนี้อ่านมั่วหลายรอบแล้ว อ่ะ เอาดีๆนะ
อืม
วิสัยพาล
วิสัยพาน
ย่อมหาเหตุ
ย่อมหาเหตุ
ที่จะพาล
ที่จะพาน
ผู้อะไรคะ
ผู้ไม่มีความผิดให้จงด่า
โอเค อันนี้จบไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นการอ่านรอบที่หนึ่งเนาะ
อื
เดี๋ยวจะมีการอ่านรอบที่สองนะคะ
อ
ดูซิว่าจะอ่านคล่องกว่าเดิมไหม
อะฮีฮีฮี
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะอะฮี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 
อย่าลืมนะคะ อันที่แม่ สอนไป จำให้ได้ แล้วก็มาอ่านกันรอบที่สองนะ
อะฮีฮี อะฮีฮี อะฮีฮีฮี
โอเค เดี๋ยวมาอ่านรอบสองกันนะคะ
ค่ะ
รอบที่สอง เริ่มค่ะ
หมาป่ากับลูกแกะ ขณะเมื่อหมาป่ากำลังกินน้ำ อยู่ที่ต้นลำธารแห่งหนึ่ง แลเห็นลูกแกะเดินท่องน้ำมาแต่ไกล หมาป่าตั้งใจว่าจะจับกินเสีย แต่เมื่อจะกิน คิดว่าจะต้องทำให้ลูกแกะเห็นความชอบธรรมของตนเสียก่อน เมื่อคิดดังนั้นแล้ว ก็ตรงเข้าไปด่าลูกแกะว่า เอ็งนี้ชาติชั่ว เอ็ง ถอถือดีอย่างไร จึงมากวนน้ำกินของข้า ให้ขุ่นเป็นตอมตม ไปดังนี้ ลูกแกะตกใจ ร้องตอบไปโดยซื่อว่า ท่านจะว่าข้าพเจ้ากวนน้ำกินของท่านให้ขุ่นอย่างไรถูก เพราะน้ำในลำธารนี้ไหลจากท่านมายังข้าพเจ้า หาได้ไหลจากข้าพเจ้า ไปยังท่านไม่ หมาป่าก็แกล้งหาความต่อไปว่าเอาเถิดถึงเองจะ ไม่ได้ ทำน้ำขุ่นวันนี้ เมื่อปีกลายนี้ เองก็ได้ด่าว่าข้าหนักหนา ลูกแกะ ตัวสั่นร้องตอบไปว่า พุทโธเอ๋ย
พุทธเอ๋ย
พุทโธเอ๋ย เมื่อปีกลายนี้ ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เกิดมาเห็นเดือนเห็นตะวันเลย หมาป่าตอบว่า เอาเถิดนะ ถึงเอ็งไม่ได้ด่าข้า พ่อของเอ็งก็ด่าข้า เอ็งมีความผิดเหมือนกัน จะมาต่อล้อต่อเถียงกันทำไม ว่าแล้วก็ตะครุบ ลูกแกะกินเป็นอาหาร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วิสัยพาล ยออมยอไม่เอกย่อม
ย่อม
ย่อมหาเหตุที่จะพานผู้ไม่มีความผิด ให้จงได้
จบไปแล้วรอบสองนะคะ ถือว่าอ่านคล่องขึ้นเยอะเลย ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูคำถามของ คุณครูดีกว่านะคะ ว่าเขาถามว่าอะไรบ้างนะคะ นี่ อ่านว่าอะไรบ้างคะ อ่านให้แม่ฟังหน่อยสิ
อ่านเรื่องและตอบคำถาม ขณะที่หมาป่ากำลังกินน้ำที่ลำธาร มอง มันมองเห็นลูกแกะเดิน ท่อง น้ำมาแต่ไกล
ข้อที่สองอะคะ
มันเห็นลูกแกะเดินมาดีกว่า
อ๋อข้อสองก่อนลูกข้อสอง
ข้อสอง หมาป่าต้องการ กินลูกแกะ
อ่าต้องการกินลูกแกะอ่ะแล้วข้อสามมาลูก
หมาป่าด่าลูกแกะว่าทำน้ำขุ่น เป็น
เป็นอะไรลูก ลองอ่านดู
ต มอ
เออเออ
ต้ม
เห็นไหม ตรงไหนเขาบอกว่าทำน้ำอะไร
ขุดเป็นขุ่นเป็นตมเลย
ทำน้ำขุ่น โอเค อ่ะ ทีนี้ ต่อมาข้อสุดท้าย เขาถามว่าอะไร
ลูกแกะตอบหมาป่าว่าเมื่อปีกลายข้าพเจ้ายังไม่เกิด มาเห็น เดือนเห็นตะวัน
โอเค เดี๋ยวเราก็มาใส่คำตอบที่ถูกต้องตามช่องต่างๆเลยนะคะ จัดการเลยค่ะ
โอเคค่ะแป๊บนึงนะคะ